พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตอบสนองความต้องการของพระเจ้า และความต้องการในปัจจุบันที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า สัปดาห์ที่เจ็ด โครงร่าง ความจำเป็นที่เราจะต้องตรากตรำบนตัวของพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง เพื่อจะมีผลผลิตมาจัดแสดงพระคริสต์ในคริสตจักร และมีส่วนที่ล้นเหลือของพระคริสต์นำมายังการประชุมของคริสตจักร เพื่อนมัสการพระเจ้าพระบิดาของเราอย่างเป็นกลุ่มชน ข้อพระคัมภีร์ พระบัญญัติบทที่แปดข้อเจ็ดถึงสิบ บทที่สิบสองข้อหกถึงเจ็ด ข้อสิบเอ็ดถึงสิบสอง ข้อสิบแปด บทที่สิบหกข้อสิบห้าถึงสิบเจ็ด เอเฟโซบทที่สามข้อแปด โยฮันบทที่สี่ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ วันพฤหัสบดี โรมันสอง ถ้าเราตรากตรำบนตัวของพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งอย่างสัตย์ซื่อ เราก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ เป็นผลผลิตที่มาจัดแสดงพระคริสต์ในคริสตจักร เอเฟโซบทที่สามข้อแปด หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อยี่สิบหก อาราบิกหนึ่ง การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องของคริสเตียน คือการตรากตรำบนตัวของพระคริสต์ทุกวัน จึงจะมีส่วนที่ล้นเหลืออันอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ นำมายังการประชุม เพื่อจัดแสดงพระคริสต์อย่างอุดมสมบูรณ์ ข้อยี่สิบหก วงเล็บหนึ่ง เรามาชุมนุมร่วมกันในการประชุมของคริสตจักร เพื่อจัดแสดงพระคริสต์ โกโลไซบทที่หนึ่งข้อสิบแปด ข้อยี่สิบเจ็ด วงเล็บสอง โดยอาศัยประสบการณ์ในแต่ละวันที่เรามีต่อความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ ความอุดมสมบูรณ์เหล่านี้ก็จะกลายเป็นจัดแสดงแห่งผลผลิตของพระคริสต์ เอเฟโซบทที่สามข้อแปด ข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปด โกโลไซบทที่สองข้อหก ข้อเก้าถึงสิบ ข้อสิบเจ็ด วงเล็บสาม การประชุมของเราควรจะเป็นการจัดแสดงถึงสิ่งที่พระคริสต์ทรงเป็น สิ่งที่พระคริสต์ทรงมี และสิ่งที่พระคริสต์ทรงกระทำเสมอ เฮบรายบทที่หนึ่งข้อสาม บทที่สองข้อเก้า บทที่สิบสี่ หนึ่งโยฮันบทที่สามข้อแปด บทที่สี่ข้อเก้า ข้อสิบห้า กิจการบทที่สองข้อยี่สิบสี่ ข้อสามสิบสองถึงสามสิบสาม วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดขอถึงสิบแปด อาราบิกสอง เราประชุมกันไม่เพียงเพื่อจัดแสดงพระคริสต์ที่พระเจ้าประทานแก่เราเท่านั้น แต่จัดแสดงพระคริสต์ที่เราได้ก่อกำเนิด พระคริสต์ที่เราได้ตรากตรำบนตัวของพระองค์ และพระคริสต์ที่เราได้ประสบการณ์ด้วย นี่คือพระคริสต์ที่เราจัดแสดงในขณะที่เรามาชุมนุมร่วมกัน โกโลไซบทที่หนึ่งข้อสิบสองถึงสิบสาม ฟิลิปปอยบทที่สามข้อสิบ อาราบิกสาม ถ้าเราตรากตรำบนตัวของพระคริสต์อย่างต่อเนื่อง เราก็จะมีส่วนที่ล้นเหลืออันอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ นำมายังการประชุม เพื่อจัดแสดงพระคริสต์อย่างอุดมสมบูรณ์ หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบสี่ ข้อสามสิบ บทที่สิบข้อสามถึงสี่ บทที่สิบสี่ข้อยี่สิบหก สัปดาห์ที่เจ็ด วันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า เอเฟโซบทที่สามข้อแปด พระคุณนี้ทรงประทานแก่ข้าพเจ้า ผู้เป็นคนเล็กน้อยกว่าคนเล็กน้อยที่สุด ในท่ามกลางวิสุทธิชนทั้งหมด ให้ประกาศความอุดมสมบูรณ์อันหาที่สุดไม่ได้ของพระคริสต์ เป็นกิตติคุณแก่พวกต่างชาติ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อยี่สิบหก พี่น้องทั้งหลายจะว่าอย่างไรกัน ทุกครั้งที่ท่านทั้งหลายมาประชุมร่วมกัน บางคนก็มีเพลงสดุดี บางคนก็มีคำสั่งสอน บางคนก็มีคำเปิดเผย บางคนก็มีภาษาต่างๆ หรือบางคนก็มีการแปลวงเล็บภาษาต่างๆ จงกระทำทุกสิ่งเพื่อการก่อสร้าง วงเล็บหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อยี่สิบหกบ่งชี้ว่า เมื่อเรามาร่วมประชุมของคริสตจักร เราควรมีบางสิ่งที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อมาร่วมแบ่งปันกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเพลงสดุดี เพื่อสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า คำสอน วงเล็บ ของพวกอาจารย์ เพื่อนำความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์มาเสริมสร้าง และบำรุงเลี้ยงผู้อื่น การเปิดเผย วงเล็บ ของผู้เผยพระวจนะข้อสามสิบ เพื่อให้ผู้คนเห็นนิมิตเกี่ยวกับพระประสงค์ที่นิรันดร์ของพระเจ้า ซึ่งเกี่ยวกับพระคริสต์ ผู้เป็นข้อลับลึกของพระเจ้า และคริสตจักร อันเป็นข้อลับลึกของพระคริสต์ การพูดภาษาต่างๆ เพื่อเป็นเครื่องหมายให้ผู้ที่ไม่เชื่อ วงเล็บข้อยี่สิบสอง ได้รู้จักและต้อนรับพระคริสต์ หรือการแปลอันจะทำให้ภาษาต่างๆ ที่พูดถึงพระคริสต์ และพระกายของพระองค์เป็นที่เข้าใจได้ ก่อนที่เราจะมาร่วมประชุม เราควรต้องเตรียมตัวเราไว้สำหรับการประชุมด้วย สิ่งที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหล่านี้ ไม่ว่าจะได้มาโดยประสบการณ์ที่เรามีต่อพระองค์ หรือโดยการที่เรารับสุขพระคำของพระองค์ และสามัคคีธรรมกับพระองค์ในการอธิษฐาน เมื่อเข้าสู่การประชุมแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องรอ และไม่ควรจะต้องรอการดลใจอีก แต่เราควรฝึกฝนวิญญาณของเรา และใช้ความคิดที่ผ่านการฝึกฝนของเรา ให้เกิดการใช้งาน ในการมอบถวายสิ่งที่เราได้ตระเตรียมมาให้องค์พระผู้เป็นเจ้า ได้รับสง่าราศี และความอิ่มหนำพระทัย และให้ผู้อื่นที่ร่วมประชุมได้รับประโยชน์ คือได้รับการส่องสว่าง การบำรุงเลี้ยง และการก่อสร้าง การประชุมเช่นนี้ก็จะเป็นการสำแดงพระคริสต์ในด้านความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ และเป็นการให้ผู้ที่มาร่วมประชุมทุกคนได้ร่วมแบ่งปันรับสุขพระคริสต์ซึ่งกันและกัน ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า และร่วมกันกับพระเจ้า เพื่อก่อสร้างวิสุทธิชนทั้งหลาย และคริสตจักร วงเล็บหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อยี่สิบหกคำอธิบายหนึ่ง เลือกอ่านข่าวสาร ในโลกทุกวันนี้มีนิทรรศการและงานแสดงสินค้าต่างๆมากมาย นี่ก็คือสิ่งที่เรากระทำ เมื่อเรามาร่วมกันนมัสการพระเจ้า เรามาประชุมกันเพื่อจัดแสดงพระคริสต์เป็นนิทรรศการ ทว่าไม่ใช่แค่พระคริสต์ที่พระเจ้าประทานแก่เราเท่านั้น แต่เป็นพระคริสต์ที่เป็นผลผลิตของเรา เป็นพระคริสต์ที่เราได้ตรากตรำและประสบการณ์ เราทุกคนมาประชุมกัน ก็เพื่อจะจัดแสดงพระคริสต์ผู้นี้ พี่น้องทั้งหลาย การประชุมทุกครั้งของเรา ควรจะเป็นเช่นนี้ เป็นนิทรรศการที่จัดแสดงพระคริสต์ ซึ่งเป็นผลผลิตนานาชนิด วงเล็บ พระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบ โดยการอาศัยประสบการณ์ที่เรามีต่อความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ ความอุดมสมบูรณ์เหล่านี้ก็จะกลายเป็นนิทรรศการ การจัดแสดงผลผลิตของพระคริสต์ การมาประชุมของเราจะต้องเป็นการจัดแสดงเพื่อแสดงออก ซึ่งสิ่งที่พระคริสต์ทรงเป็น สิ่งที่พระคริสต์ทรงมี และสิ่งที่พระคริสต์ทรงกระทำเสมอ ถ้าในระหว่างวันเรามีประสบการณ์ต่อความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ในหลายๆด้าน เราก็ยังจะมาประชุมในช่วงค่ำ ด้วยคุณลักษณะอันศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้ประสบการณ์ เมื่อเราทุกคนล้วนนำบางสิ่งที่เราได้ประสบการณ์ และนำเอาประสบการณ์ที่เรามีต่อความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ วางไว้ด้วยกัน ก็จะมีการจัดแสดงพระคริสต์ เช่นนี้ทุกการประชุมก็จะเป็นการจัดแสดงพระคริสต์ การดำเนินชีวิตของพลไพร่ของพระเจ้านั้น ประการแรกคือการดำเนินชีวิตที่ตรากตรำบนตัวของพระคริสต์ ประการที่สองคือการดำเนินชีวิตที่มีบางสิ่งของพระคริสต์มายังการประชุมเพื่อจัดถวายให้ออกไป การดำเนินชีวิตของคริสเตียนที่ถูกต้องคือการตรากตรำบนตัวของพระคริสต์อยู่ตลอดเวลา จากนั้นพวกเขาก็จะมีส่วนที่ล้นเหลืออันอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ นำมายังการประชุมเพื่อจัดแสดงพระคริสต์อย่างอุดมสมบูรณ์ เราจัดแสดงพระคริสต์ต่อพระเจ้าและต่อศัตรูของพระเจ้า ชนชาติอิสราเอลต้องมายังกรุงเยรูซาเล็มปีละสามครั้ง เพื่อร่วมสามเทศกาล พวกเขานำเอาส่วนที่ล้นเหลือที่ดีที่สุด มายังกระโจมประชุม เพื่อนมัสการพระเจ้า เราก็มีส่วนที่ล้นเหลือที่ดีที่สุดของพระคริสต์มายังการประชุมของคริสตจักรเช่นเดียวกัน เพื่อเราจะได้นมัสการพระเจ้าในวิญญาณ และความเที่ยงแท้ วงเล็บโยฮันบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่